สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่ เขาเรียกอะไรครับเขื่อนครับเขื่อน
เขื่อนหนองบึงเก็บน้ำ
เออบึงเก็บน้ำครับบึงเก็บน้ำหิวข้าวครับตำส้มตำกินแซ่บๆกัน
หนองไก่เลี้ยง
อืมกรอบ ผงนัวขาดไม่ได้ครับ ตาลนิดหน่อย โอ้แมงวันมาก็ไอ้ กินปลาร้านี่บ่ ครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับส้มตำยั่วๆเผ็ดๆ
ไปไกลพุ่น
อืม